ครับ วันนี้ สั่งแบตเตอรี่มาแล้ว มาลองทำดู เป็นแบตเตอรี่ ลิเธียม ฟอสเฟต อีกอย่างหนึ่งเขาก็เรียกว่า ลิเฟ่โฟสี ผมได้ขนานไว้แล้ว 3 เซลล์ วัดไฟไว้เรียบร้อย ทำเป็นระบบ 4S 12 โวลต์ 2.6 ผมขนานไว้เป็น 3 เซลล์ เป็นแบบถ้าก้อนเดียว 5 แอมป์ถึง 6 แอมป์ 2 ก้อน 10 แอมป์ถึง 12 แอมป์ อันนี้ผมขนาน 3 ก้อน ก็ประมาณ 15 ถึง 18 แอมป์ จะเอามาอนุกรมกัน แบบนี้ สลับ เซลล์กันครับ แล้วก็จะอนุกรมไป ก็จะได้เป็น 12.6 จริงๆกับแผงเนี้ย ประกอบไว้ข้างนอกนี่ สมมุตินะ ประกอบข้างนอกแล้วก็ประกบบน แล้วก็แพ็ค ต่อระบบเดินสาย อันนี้พกพาไปไหนได้ถ้าทำแบบนี้ แต่คราวนี้ผมจะไม่ทำแบบพกพา จะทำเอานี้เก็บไว้ใช้อีกแพ็คหนึ่ง คราวหน้าก็ไม่ต้องสั่งไอ้นี่ ก็เอาเฉพาะถ่านมาก็เอามาลงนี่เลย ผมจะ เอาลงกล่อง ผมคาดว่ามันมี ช่องว่างที่จะใส่อยู่คือแผงตัวนี้ ที่ผมทำไว้นะแผง control เพราะ control ตัวนี้มันเปิดฝาได้ เปิดฝามาอย่างนี้ ก็จะเอาแบตเนี้ย วางลงไว้ วางไว้อย่างนี้ คือสลับเซลล์ วางไว้อย่างนี้ พอดีเลยครับเนี่ย ปิดได้โอ้โหปิดได้พอดีเลย ก็จะเอางี้ นี่อันเก่าเอา อย่างนี้ ก็จะ ใส่อย่างนี้ ลบนี่ต้องเป็นบวก เป็นลบ เป็นลักษณะอย่างนี้จะเหลือช่องว่างตรงนี้มัน จะมีค้ำอยู่กลัวมันค้ำก็เว้นว่างไว้ พอดีเลยหนักไหม พอสมควร และคราวนี้ผมก็จะโยงนี่ แล้วก็เอาดูให้ใกล้ๆ นี่ครับ สมมุติก็แล้วกัน บวกลบอย่างนี้ บวกลบมานี่ แล้วก็บวกลบมานี่ก็จับใช้งานคือทางหัวทางนี้คือก็บวกลบออกมาใช้งาน แบตรุ่นนี้ถูกแล้วครับเดี๋ยวนี้ แต่มันจะไปแพงแผงวงจรควบคุมครับ เดี๋ยวนี้ราคาพอจับต้องได้ 60-70 บาทครับต่อก้อน ผมสั่งมา 12 ก้อนก็จะลองเอามาทำ อันนี้ผม ใช้บาร์ทองแดงนะครับ ใช้ ท่อแอร์ครับท่อแอร์มาตีแบนๆแล้วก็เจาะรูครับ นี่ครับ ทำแบบบ้านๆครับ DIY แบบบ้านๆ ทำเพื่อไว้ใช้งานครับไม่ได้ไปโชว์ครับ ที่ขาดไม่ได้ คือตัวนี้ครับ เห็นไหม นี่คือ BMS ครับ อย่างผมวางแผนไว้คืออย่างนี้อย่างนี้ ผมก็จะเอา BMS วางไว้ตรงนี้ตรงนี้ แต่ตรงนี้ผมจะเหลือไว้เป็น บอร์ด balance อีกบอร์ดหนึ่งครับสั่งไปแล้วแต่ยังไม่มาของยังไม่มา น่าจะมาถึงพรุ่งนี้ถ้าเขาส่ง ส่วนสายนี้จะไม่ใช้ ผมจะจ้ำเอาในบอร์ดเลยครับมันจะมีที่จ้ำ ในบอร์ดเลยครับ แบตอันนี้ มันจะดีกว่าแบตเตอรี่ กด แบบทั่วไปครับ และสามารถดึงโหลดไฟได้เยอะกว่า 2 เท่า ก็เลยเลือกเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแล้วมันจะแพงครับ ยัง ตอนนี้หยิบต้องไม่ได้เลยครับตอนนี้มันยังแพงแต่อันนี้พอหยิบต้องได้แล้วครับ ก็ลองทดลองทำดูเป็น ครั้งแรก พอมีความรู้นิดหน่อย เข้าหางอึ่ง เดี๋ยวผมจะประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ ให้ดูอีกทีผมจะไม่ถ่ายทำให้ดูนะครับตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยววิดีโอมันยาวผมขี้เกียจตัดขี้เกียจต่อ เพราะว่า แค่ทำให้ดูเป็นคร่าวๆแค่นั้นเอง ไม่ได้สอนว่าจะให้ทำยังไงยังไงอะไรเงี้ยอันนั้นแล้วแต่ใคร จะคิดเอา ผมก็เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวผมจะมา ให้ดูอีกทีว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ตอนนี้โอเคเท่านี้ก่อน เดี๋ยวผมประกอบก่อนครับผม มาดูกันครับคราวนี้หลังจากที่ นั่งประกอบอยู่พักใหญ่ๆนะครับ ก็ได้ กินเวลาไปหลายชั่วโมง นี่นะครับ ผมจะประกอบไว้อย่างเงี้ยล็อกไว้อย่างเงี้ย เซลล์ละ3ก้อน คือ15แอมป์ เซลล์ละ3ก้อน1เซลล์2เซลล์ แล้วก็จะมี3เซลล์4เซลล์ จำเข้า <coughs> BMS เรียบร้อยครับนะฮะ อันนี้ หัวต่อพร้อมใช้งาน เพื่อไว้ชาร์จไว้ใช้งานคือขั้วนี้ครับ ขั้วนี้ไว้ใช้งานชาร์จด้วยใช้งานด้วย ก็สายไฟเส้นไอ้พวกนี้ หากันก็จะเบอร์ใหญ่หน่อยครับทองแดงแท้ครับ อันเดียวกันครับใช้สีเดียวครับเดินเองทำเองครับไม่ก้องกลัวหลงครับค่อยๆไล่ไป ที่วางตรงนี้ ก็จะเอาไว้ใส่สำหรับบอร์ด balance อีกชุดหนึ่ง วางตรงนี้แล้วจะจำเข้าตรงปิ้น นี่เลยครับ ตามนี้เลย จริงๆไอ้ตัวนี้มันก็มี balance ในตัวครับแต่มันทำงานช้า เพราะว่ามันอาจจะไม่ถึงแอมป์แค่เป็นมิลลิแอมป์ ผมจะซื้อมาใส่อีกตัวหนึ่ง แต่ไม่รู้เป็นไรไอ้ตัวบอร์ด balance เนี่ยรู้สึกว่าจะแพงกว่าบอร์ดไอ้นี่อีกครับ เป็นเท่าตัวครับ ผมสั่งมาประมาณ 1.3 แอมป์ตัวหนึ่งพร้อมส่ง 200 นี่ร้านนี้ถูกที่สุดนะครับที่ผมสั่งมาคือถูกที่สุดแล้ว นอกนั้นก็มี 400 500 300 200 โอ้โหเยอะ ก็ ไม่มีอะไรมากครับอุปกรณ์ เป็นปีเนียมครับ ก็ประกบฐานไม่ให้มันกระเดิดไปไหน ข้างล่างก็ใช้เป็น กาวสองหน้า แปะไว้หน่อยแล้วก็เอานี้ประกบไว้ ช่วยหน่อยนึงไม่ให้มันไอ้นี่มา ก็มีแค่นี้ครับ การประกอบ อันนี้พร้อมใช้งานแล้วครับเอาหน้าแผงมาปิดปุ๊บก็ใช้งานได้เลยครับ แค่นี้ก่อนครับ เพราะว่าไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวจะไปประกอบชาร์จ ลอง เดี๋ยวผมจะวัดไฟตรงนี้ให้ดู ไฟออกมาพร้อมใช้งานแล้วครับ UPS ตัวนี้ต่อเสร็จใช้งานได้เลย นี่ครับ จี้เลยฮะ 10.4 ผมวัดผิดขั้วป่ะเนี่ยไม่ เมื่อกี้ยัง 12 อยู่เลย ลงไวแท้ ผิดอะไรป่ะเนี่ย โอเคครับ เพราะว่าไฟมันกำลัง balance ยังไม่เที่ยงตรง